สวัสดีค่ะ ออโรร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีธนูประจำเดือนมีนาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมนะคะ เป็นธาตุไฟนะคะ เจ้าชะตานะคะได้ The Fool คือเขาเป็นคนที่คิดอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นนะ แล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเอง มีอิสระเสรีจะไปทำอะไรก็ได้ มีแรงบันดาลใจที่ดี แล้วก็มีความสุขสำราญ มีการเริ่มต้นใหม่ๆตลอดเวลาสำหรับ The Fool นะคะ คือเขาจะไปไหนทำอะไรเป็นอิสระนะคะ ก็ไม่ได้กลัวอะไรนะคะ ภูเขาไฟอยู่ข้างหน้าระเบิดตูมตามอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้กลัวเลยนะ เห็นไหมคะ เราต้องดูภาพประกอบด้วยนะคะ คือว่าเป็น The Fool เนี่ยใจกล้ามากๆเลย คือไม่สนใจอะไรมันจะเกิดมันยังไม่ถึงตัวประมาทก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบนะคะ เขาได้4ถ้วย เขาเบื่อมากๆเลย ไอ้การรอคอยเนี่ย เป็นม้ามีปีกนะคะ ซึ่งม้าตัวนี้ก็จะต้องเป็นบุรุษที่คุณรอคอยอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะบินมาถึงคุณสักที หรือว่าจะมาหรือไม่มา คือที่ออร่าพูดอย่างเงี้ย เพราะไม่ได้4ถ้วยแล้วม้าบินเนี่ยมันยังไม่ถึงเราไงคะ ตัวที่สำคัญก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยเราได้2ดาบอีกด้วย อันเนี้ยเหมือนการรอคอยแบบเบื่อหน่ายอะเซ็งอะเบื่อ ไม่รู้จะทำอะไรดี ได้แต่รอ รอ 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 อย่างเงี้ยค่ะ ผลกระทบที่มากระทบ The Fool นะคะ หมายถึงการรอคอย ซึ่งตัวตนเขาเป็น The Fool ไง จะไปไหนก็ทำอะไรก็ได้ แต่วันนี้ต้องนั่งรออย่างเดียวอย่างเงี้ย พอนั่งรออย่างเดียวมันก็เกิดอาการเบื่อนะ เมื่อไหร่จะมาสักทีนะ พระเอกของฉันเนี่ย พระเอกขี่ม้าขาวเมื่อไหร่จะมาถึง สิ่งที่คาดหวังเขาได้พระราชาถือถ้วย ความเมตตาความเอื้ออาทร แล้วก็ใจกว้างมีข้อจำกัด แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญชอบช่วยเหลือคน สิ่งที่คุณคาดหวัง คุณคาดว่าคุณจะได้ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ได้อีก แล้วคุณก็สามารถที่จะทำอะไรด้วยตัวของคุณเองได้ทั้งหมด เพราะว่าคุณเนี่ยอยู่ที่เกาะของคุณ แต่คุณมีอาวุธครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีด เป็นค้อน เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพร้อมที่จะไปฟันเอาข้างหน้า แต่มันยังไม่ถึงเป้าหมายค่ะ ได้แค่มองเฉยๆ มันยังไม่ถึงเป้าหมาย ขอให้ถึงเป้าหมายก่อนเถอะนะ เดี๋ยวฉันจะลงไปทำให้มันสำเร็จเลย มันต้องมีเวลาถึงของมันนะ คุณอย่าไปรีบ มันไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่ ใจเย็นๆ ยังไงมันก็ถึงอยู่แล้ว เพราะคุณเตรียมพร้อมหมดแล้วนี่คะ นั่นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใดๆก็ตาม ข้างหน้ามีเรือ มีเกาะ มีภูเขา คุณเตรียมไว้หมดว่าจะขึ้นเขาลงห้วย คุณเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วอ่ะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าในเนี้ยมันขึ้นสิ่งที่คุณคาดหวัง คุณเห็นแล้ว ความสำเร็จมันมาแน่ๆเลย สิ่งที่คุณหวังไว้ สิ่งที่คุณรอคอย มันได้แน่ๆ เพียงแต่ว่ามันยังมาไม่ถึง ก็รอนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมาถึงคุณเองแหละ ต่อไปนะคะ อดีตที่เขาผ่านมานานแล้วนะได้พระราชินีถือถ้วย เขาเคยมีความสุข เขาเคยมีความสำเร็จ มีผู้หญิงที่จิตใจดีงามเนี่ยคอยช่วยเหลือคอยคุย คอยเล่า คอยดูแลเขา หรือว่าคอยให้คำปรึกษา คอยให้แนวทาง คุณอาจจะมีแม่ที่ดี อาจจะมีเพื่อนที่ดี คอยดูแลและคอยช่วยเหลือ ซึ่งน้ำใจอันดีงาม น้ำใจที่เขามีมิตรจิตมิตรใจให้กับคุณนะคะ กับชาวราศีธนูนะคะ อุ้มชูตลอดอะเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือคุณมาคนนี้เป็นคนที่มีฐานะนะคะ คนนี้จะไม่ได้พูดมาก ก็จะเป็นคนที่แบบก็มองของของตัวเองเหมือนกันน่ะจะให้ใครก็ต้องดูว่าตัวเองเนี่ยมีหรือเปล่า ถ้าตัวเองยังไม่มีก็จะไม่ให้ แต่นี่เขาพอมีแบ่งปันได้ไงคะเขาก็จะแบ่งปันคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นพระราชินีถือถ้วยนะคะ เขาจะอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ อาจจะมีคำพูดดีๆ อาจจะมีการดูแลกันเรื่องการเงินการทอง หรืออาจจะมีการดูแลเรื่องสารทุกข์สุขดิบกัน อดีตที่ผ่านมาไม่นานมานี้นะคะ ก็ได้อัศวินถือถ้วยผู้ชายที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนะคะ คุณน่าจะเจอมาแล้วล่ะคนนี้น่าจะมาขายขนมจีบกับคุณนะ หวังจะชิมคุณนะคะ เอาง่ายๆกันแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นกับเขาด้วยเขาก็ชิมคุณนะ คนนี้เราจะบอกให้ เพราะฉะนั้นอย่านะคะ อย่านะคะ เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยรักนวลสงวนตัวไว้ มันจะได้ไม่เป็นโรคอะไรมากมาย ต่อไปนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ คุณได้2ดาบ 2ดาบก็หมายถึงการไตร่ตรองหาทางออกที่ดี ต้องใช้เวลามากด้วยเพราะมันเป็นปัญหานะคะ ดาบเนี่ยมันคือปัญหาแล้วเราปิดตาไงฮะ เราจะเผชิญกับมัน เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะแก้ไขปัญหาเนี้ยได้อย่างไรบ้าง การไตร่ตรองคิดให้รอบคอบ วกไปเวียนมาหลายๆรอบนะคะ เพื่อความแม่นยำและความชัวร์ การจะตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยเราต้องให้มันมั่นใจก่อนนะคะ เราค่อยตัดสินใจ ถ้าเรายังไม่มั่นใจ เราอย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งไปรีบไปเร่ง เพราะว่าถ้าเวลามันยังไม่ใช่ ต่อให้เราตัดสินใจไปมันก็พลาด เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการที่จะแก้ไข เราต้องการที่จะตัดสินใจแล้วมันถูกต้องเลยนะคะ ไม่จำเป็นที่ว่าเราต้องรีบไม่ใช่ มันคือชีวิตของเรานะคะ มองให้รอบด้านว่าจะมีปัญหาอะไรมากไหม และถ้ามีปัญหาคุณจะแก้ไขอย่างไร นี่เฉพาะธนูที่ใช้ชีวิตหลั่นล้าเลยนะคะ ใช้ชีวิตแบบอิสระเลยนะคะ เนี่ยคุณเข้าเกณฑ์ที่ออร่าพูดนะคะ ต่อไปนะคะ ปัญหาที่คุณอยากจะแก้ไขคุณได้ราชินีถือไม้เท้าเห็นไหมคะ ความเป็นอิสระเป็นผู้หญิงที่มีเกียรติชาญฉลาด ผู้หญิงที่ให้คำปรึกษาแนะนำที่ดี แต่คุณต้องดูภาพที่ออร่าให้ด้วยนะคะ ภาพที่เป็นพระราชินีถือไม้เท้าเนี่ยเขามีความเมตตาต่อเด็กผู้หญิงคนนี้มากเลยมากๆ และชุดที่เธอใส่เนี่ยเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูสีขาว มันแสดงถึงความรักความเมตตา คอยเอ็นดูและเลี้ยงดูเรา ให้แต่คำพูดที่ดีๆ แล้วก็ให้แต่สิ่งที่ดีๆกับคุณนะคะ แต่ว่าในนี้เขาบอกเขาอยากแก้ไข เขาอยากแก้ไขราชินีถือไม้เท้า ซึ่งให้ความรักเขาเขาจะแก้ไขอะไร มีคำแนะนำไหมเขาว่างี้ โอ้เราก็เลยบอกให้ฟังเลยนะคะคำแนะนำก็คือว่าได้10ถ้วยไปเลย คุณไม่ต้องไปแก้ไขเขาหรอกค่ะเนี่ย มันสมบูรณ์ มันเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ คุณจะมีความสุขนะคะ10ถ้วยเลยนะคะ เป็นความสุขที่เป็นครอบครัวที่อบอุ่น นี่มันเป็นแนวทางที่แก้ไขนะคะ คือคุณแก้ไขผู้หญิงคนนี้โดยการ ทำให้เขาอบอุ่นทำให้เขาเห็นความสุขที่แท้จริงอ่ะคุณทำได้ตรงนี้ค่ะ ราชินีถือไม้เท้าอาจจะขาดความสุขก็ได้นะคะ อาจจะขาดคนดูแลก็ได้ ก็แก้ไขว่าคุณก็ให้เขามาอยู่กับคุณให้เป็นครอบครัวซะให้เป็นผู้ที่คุณจะได้ดูแลเขายามแก่ยามเฒ่าก็ได้นำมาอยู่รวมกันทั้งหมดมาอยู่กับเราให้มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวนะคะ เราก็เลี้ยงท่านยามแก่ยามเฒ่านะคะ อย่าทิ้งอย่าปล่อยท่านนะคะ เพราะในวัยเด็กท่านก็สอนเราให้เราเติบโตมาทุกวันนี้ก็ยังไม่สอนอะไรเนี่ยเขาก็ให้ร่างกายเรามานะคะ เพราะฉะนั้นเราจงสำนึกในคุณที่พ่อแม่ได้ให้เรามีร่างมีกาย แล้วก็ครบ 32 ประการนะคะ ต่อไปนะคะสิ่งที่คิดอยู่ในใจตัว Temperance มันขึ้น เขาก็บอกว่าคุณเนี่ยจะมีการโยกย้าย คุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง อยู่ตรงนี้คุณอาจจะเปลี่ยนไปอยู่ตรงอีกที่หนึ่งก็ได้ มันก็ไปตรงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ คือคุณได้2ดาบไงที่ออร่าบอกว่าคุณยังคิดไม่ตกอะว่าจะเอายังไงกับชีวิตที่ แล้วผลที่มากระทบคุณอีกอะเป็น4ถ้วยอะเหมือนว่าคุณรอพระเอกขี่ม้าขาวมาหาแบบเนี้ยประมาณนี้เลยอะถ้าตัวนี้มันสำเร็จใช่ไหมคะตัว balance ก็หมายถึงว่าคุณอาจจะต้องโยกย้ายไม่ได้อยู่ที่เดิม คุณอาจจะต้องย้ายที่อยู่เปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวสุดท้ายเนี่ย มันคือตัว Strength นะคะ หมายถึงว่าความเข้มแข็งของคุณ ความเป็น ผู้หญิงที่เก่ง ผู้หญิงที่ทำได้หมดอะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ฉลาดอะเนาะมีความกล้าอยู่ในตัวเอง แล้วก็สยบทุกอย่างเนี่ยเป็นคนที่หลักแหลมอะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ เป็นผู้หญิงที่มีความกล้าจริงๆ คือเราดู Strength ตัวนี้นะคะ คือเท้าเธอจะเหยียบงูไว้เลยนะ เห็นไหมคะ งูนะ งูด้วยความที่ว่าไม่รู้ว่ามันจะไปทิศทางไหน แต่เธอสามารถจะเดาทางมันถูกอะเหยียบมันไว้ก่อน แล้วเธอไปทำไงต่อ เธอไปจัดการกับสิงโต ซึ่งสิงโตนี่เธอจับอ้าปากเลยนะคะ โอ้โห เก่งมากเลยอะแล้วถามว่าตัวเธอเป็นไง เฮ้ย ตัวเธอมีความรักนะ ตัวเธอมีความบริสุทธิ์นะ ตัวเธอมีมงกุฎดอกไม้อยู่ข้างบนหัวนะ เธอเป็นผู้หญิงที่ดีนะ บนฟ้าเนี่ยก็มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอวยพร อำนวยอวยพร ขาดสิ่งใดเธอต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นๆจะเข้ามาเสริมเธอเป็นเสริมทัพอีกทีหนึ่งนะคะ เหมือนกับเธอสามารถที่จะปราบได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย เก่งจริงๆเลย ราศีธนูอันนี้เก่งมากๆเลยนะคะ ถ้าเรื่องการเงินก็ต้องรอก่อนนะคะ มาแล้วแต่คุณต้องรอเพราะไม่ได้4ถ้วยไงฮะ มันต้องรออ่ะ มันต้องมีอาการรอแต่บทสรุปมันสวยไงฮะ บทสรุปคือจะรอหรือจะอะไรก็แล้วแต่คุณก็เป็นคนที่ฉลาดแล้วมีความกล้าหาญอยู่ในตัวเอง แล้วถามออร่าว่าเฮ้ยออร่าแล้วถ้าฉันย้ายที่อยู่มันดีหรือเปล่า Temperance เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะ เป็นการสมดุลร่างกายตัวเองด้วย เป็นการสมดุล อารมณ์ด้วยเป็นการปรับเปลี่ยนหรือว่าโยกย้ายก็ได้ คุณอาจจะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้านคุณก็ได้ใช่ไหมคะให้มันดูดีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าโยกย้ายถามเอาเราเป็นไง สมบูรณ์อ่ะมันเป็นภูเขา มันเป็นความมั่นคงไงคะ มันมีแต่สิ่งที่ดีๆทั้งนั้นที่รอคุณอยู่นะคะใบสรุปคุณเป็น Strength นะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของความเข้มแข็ง แข็งแรง เก่ง ฉลาดทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งไม่มีใครทำได้เหมือนคุณนะคะ ชาวราศีธนู นั้นออร่าดูไพ่คุณเนี่ยออร่ารู้สึกเหมือนกับแบบว่า คุณก็คิดเยอะนะ คิดหนักนะ คือตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ชิลๆก็จริงอะแต่ว่าเวลาบทคิดขึ้นมาคุณก็นั่งคิดเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็น2วัน3วันเลยกว่าจะตกผลึกได้เนี่ย การรอคุณก็รอจริงๆ รอจังๆกับมันเลยเอากับมันสักตั้งนึงวะอะไรประมาณนี้นะรอสักทีเหอะว่าอะไรมันจะยังไงเอาให้ถึงที่สุดอะไรประมาณเนี้ยส่วนคนเจ้าชู้มาคุณก็มีวิธีจัดการที่จะเอาให้แบบไปอย่างราบรื่น ไปอย่างราบเรียบไปอย่างแบบไม่เป็นศัตรูซึ่งกันและกันคุณเก่งจริงๆนะ อันนี้มันขึ้นมาจริงๆว่าใบสรุปเป็น Strength คือคุณจับได้หมด ปราบได้หมด แม้แต่งูไวๆที่ดักทางไม่ถูกคุณยังดักทางได้เลยอะอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณเก่งมากๆเลยนะคะ นะคะอันนี้ออร่าต้องชมชาวราศีธนูจริงๆ ในเดือนมีนาเนี่ยนะคะ คุณจะพร้อมจริงๆนะคะ ชาวราศีธนู คุณเป็นคนที่พร้อมจริงๆ พร้อมจากความสามารถของคุณนะคะเนี่ยคุณสู้มากเลยนะเนี่ย คุณสู้จนคุณสำเร็จเลยอะออร่าเห็นเลย อยู่คนเดียวด้วยอะเก่งมากๆเลยออร่าเอาใจช่วยคุณนะ ให้คุณผ่านมรสุมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไปสู่เป้าหมายที่คุณได้หวังไว้ แต่ในนี้มันสำเร็จอยู่แล้วไงคะออร่าก็เลยไม่รู้จะเอาคำที่ดีอะไรมาใส่ให้อีกอะมันสำเร็จคุณเจอ Strength โชว์ power ของคุณขึ้นมาอีกแล้วอะคือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือคุณหมดอะมันจบตรงนี้จริงๆ มันอยู่ในมือคุณอะคุณจะทำอะไรคุณทำได้เลยอะมันอยู่ที่ตัวคุณเลย มันอยู่ที่ตัวคุณที่คุณจะทำเลยนะคะ ชาวราศีธนูในปักมีนาคมดีใจนะคะ ที่ได้อ่านดวงคุณ ออร่ากราบขอบพระคุณดวงคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาขึ้นให้กับออร่าได้อ่านนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ